ฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน เปลี่ยนงานร่วงให้เป็นงานรุ่ง พบกับบ้านสายมูวันนี้เรามาจัดฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน เปลี่ยนงานร่วงให้เป็นงานรุ่ง มาจัดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับแรก ตำแหน่งการวางโต๊ะต้องดี เป็นทิศบารมีของบ้าน โต๊ะทำงานควรตั้งอยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นได้ทั่วทุกมุมห้อง ด้านหลังควรเป็นผนังหรือชั้นวางหนังสือ เพื่อเสริมความมั่งคั่ง มั่นคง และเพิ่มบารมีให้กับผู้ที่นั่งทำงาน โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ควรจัดวางโต๊ะไว้บริเวณทิศตะวันตก ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และทิศตะวันตกเฉียงใต้ของบ้านหลีกเลี่ยงการวางตำแหน่งโต๊ะบริเวณใต้คาน เพราะจะทำให้งานไม่ก้าวหน้าและเครียดสะสม แต่หากไม่มีทางเลือก แนะนำให้ติดหลอดไฟไว้ใต้คาน เพื่อเพิ่มพลังงาน กระจายพลัง แล้วก็ส่งเสริมฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น ประตูห้องน้ำเนี่ยก็ไม่เหมาะกับการวางโต๊ะนะคะ เพราะว่าจะทำให้คนในบ้านเนี่ยเสียสุขภาพ และด้านหลังโต๊ะทำงานนะคะ ก็ควรจะเป็นผนังเรียบ เพราะถ้าเกิดว่าเป็นผนังขรุขระเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคต่อการทำงานทำให้การทำงานแบบมันมีติดติดขัดขัดทำงานไม่ราบรื่นค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนี่ย แนะนำให้เอารูปวิวสวยๆมาติดได้เลยค่ะ แสงสว่างบนโต๊ะทำงานก็ต้องเพียงพอนะคะ จะเป็นแสงจากธรรมชาติหรือว่าจะเป็นแสงจากโคมไฟก็ได้สำหรับโคมไฟในการตั้งโต๊ะค่ะ ต้องมีขนาดที่เหมาะสม แสงกำลังดี และถ้าเกิดว่าเป็นหลอดไฟต้องมีหลอดไฟเพียงหนึ่งดวงเท่านั้น เพื่อเป็นการป้องกันสุขภาพตาของเราไม่ให้สุขภาพตาของเราเสีย และยังเป็นการเพิ่มพลังงานบวกในการทำงานทำให้เราเนี่ยมีสมาธิและกระตือรือร้น และก็ยังเป็นการส่งเสริมเรื่องเงินให้ดีขึ้นด้วยรูปแบบและสีของโต๊ะทำงานจะช่วยเสริมพลังของฮวงจุ้ย ขนาดและก็สีของโต๊ะทำงานนะคะ จะมีผลต่อฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานมากๆเลย มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ ขนาดของโต๊ะทำงานนะคะ ก็ต้องไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป ให้เราเนี่ยสามารถหยิบจับของได้ง่าย ก็สามารถเลือกขนาดของโต๊ะทำงานตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ รูปทรงของโต๊ะทำงานนะคะ ก็จะช่วยเสริมพลังของฮวงจุ้ยโต๊ะทำงานได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้เหมาะสมค่ะ รูปแบบของแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเป็นอะไรที่นิยมมากที่สุด เพราะว่าช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิในการทำงาน แล้วงานของเรานะคะก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายครีเอทีฟแนะนำเลยทรงกลมค่ะ ทรงกลมนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของแบบความคิดสร้างสรรค์ไอเดียบรรเจิด เวลาที่เรานั่งทำงาน เราจะสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้เยอะเลยค่ะการวางตำแหน่งของบนโต๊ะทำงานนะคะ ก็ต้องวางให้ถูกต้องค่ะ เราจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ทิศด้วยกัน เราจะต้องวางของให้ถูก และนำของมาวางเสริมฮวงจุ้ยนะคะ ตามแต่ละจุดให้ถูกต้องค่ะ ทางขวามือของโต๊ะทำงานของเรานะคะ ก็ควรจะวางเป็นแบบโทรศัพท์ รูปภาพแจกันแบบนี้ เป็นการเพิ่มบรรยากาศในการทำงาน แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้น ทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นมุมของการส่งเสริมอำนาจ เพราะฉะนั้นนะคะ เราควรจะวางเป็นแบบเนี่ยโน้ตบุ๊กแบบนี้ ชั้นวางของหนังสือ หรือสิ่งที่ต้องใช้ในการทำงาน เพื่อทำให้เรานะคะมีความรู้และความสามารถมากยิ่งขึ้น ตรงกลางนะคะไม่ควรที่จะแบบให้รกเกะกะเลย เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความขัดแย้งในที่ทำงานค่ะ ส่วนด้านหลังของเรานะคะต้องเป็นผนังเรียบเท่านั้น เสริมความมั่นคง เสริมความแข็งแรงในการทำงาน โต๊ะทำงานนะคะไม่ควรปล่อยให้รกเด็ดขาดเลย ต้องจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ เพราะนอกจากจะส่งผลให้เกิดปัญหาและอุปสรรคในการทำงานแล้ว มันยังไม่น่ามองไม่น่านั่งเลย แล้วก็กลายเป็นที่สะสมของเชื้อโรคด้วย ส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณแล้วก็คนในครอบครัวด้วย และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นวิธีง่าย ๆ ค่ะ ในการเสริมฮวงจุ้ยโต๊ะทำงาน เปลี่ยนงานร่วงให้เป็นงานรุ่ง สามารถทำเองได้ง่าย ๆ ด้วยตัวคุณเองที่บ้านได้เลยสำหรับใครนะคะที่มีแพลนจะจัดโต๊ะทำงานใหม่ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ หรือว่าเสริมพลังบวกให้การทำงานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็สามารถเลือกดูโต๊ะทำงาน เก้าอี้ทำงาน พร้อมของตกแต่งเพิ่มเติม พร้อมดีลโปรโมชั่นสุดคุ้ม และบริการติดตั้งต่อเติมโดยผู้เชี่ยวชาญ ได้ที่แอปและเว็บไซต์ NocNoc ทุกคนสามารถติดตามโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ จาก NocNoc ได้ทุกช่องทาง ส่วนใครที่ยังไม่ได้โหลดแอป NocNoc นะคะ สามารถโหลดได้เลย จะเป็น App Store หรือ Google Play ก็ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะ เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่ NocNoc ค่ะ
NocNoc.